สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตร ทุกท่าน ผู้ที่ฟังธรรมผมและก็ผู้ที่ยังติดตามคลิปผม อยู่นะครับ หรือผู้สนใจที่จะเรียนคอร์สแบบพื้นฐาน และก็แบบจบกิจ มีฮะแบบชนิดที่หลุดพ้นไปเลย แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่มีสภาวะจะเริ่มต้นใหม่ก็ผมมีคอร์สพื้นฐานนะฮะ ใครสนใจจะเรียนก็ ติดต่อเบอร์ผมได้ วันนี้ผมมีข่าวดี บางอย่าง ก็คือ ข่าวดีสำหรับ คนในครอบครัวไง ก็คือ เมื่อเช้านี้ แม่บ้านผม นั่งคุยกันอยู่เรื่องธรรมะกินข้าวต้มเนาะเช้าเช้า เธอพอดีเธอก็ ฟังธรรมะผมมานานแล้วแหละ ฟังมาแต่ไม่ค่อยได้ปฏิบัติ ก็คือไม่ค่อยเรียนรู้กายใจอ่ะ ทีนี้ เพิ่งมาเริ่มต้น เพราะว่าผมสอนลูกศิษย์จบไปหมดใครเข้ามาก็จบใช่ไหม ตัวเองก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ แบบ ไม่จบไม่อะไรกับเขาสักทีได้แต่ยินดีกับเขา ทีนี้ก็เลยเริ่มต้นมาเอาจริงจังอาทิตย์หนึ่ง มารู้ความคิด พอมารู้ความคิด เมื่อเช้าก็นั่งทานข้าวกัน พอทานข้าวต้มเสร็จ ผมก็คุยเรื่องธรรมะ กับเธอ เธอก็นั่งไปนั่งไปก็คุยเรื่องธรรมะกับผม อยู่ๆเธอก็เงียบพึบไปเฉยๆ ผมพูดเรื่องสภาวธรรม เงียบพึบไปเฉยๆ เธอบอกเฮ้ยงง เธอบอกกับผมนะงงเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้มันรู้ๆอะไรมันบุ๊บออกไปแล้วมันว่างไปหมดเลยตอนเนี้ย มันไม่มีความคิดอะไรเลยมันว่างไปทั้งตัวเลยเธอบอก <laughs> ผมขำผมบอกเห็นไหม หลุดแบบฉับพลันอยู่ๆเธอบอกว่ามันว่างมันดับไปหมดเลยมันไม่มีความคิดเลย อยู่ๆมันดับพอเหมือนสติมันกำลังทวนอยู่ที่ผมพูดอยู่ มันวิ่งเข้าไปหาภายในอ่ะ พอวิ่งเข้าไปหาภายในแล้ว ความคิดมันดับพึบออกไปพอคิดไม่ได้มันงงไงมันเบลอตัวเอง ผมยังงงเลยว่าเอ้ย ไอเราพูดเราสอนตอนนั้นไม่เข้าใจแต่พอจะ อยู่ๆโดยบังเอิญแล้วมันพลิกฉับพลันไปเฉยเลยแบบ คือแบบอัศจรรย์อะ ธรรมะผมช่วยคนมาหลายคนผมจะชี้ให้เกิดปัญญา แต่ แม่บ้านผมกับพลิกแบบฉับพลันและหลุดพ้นไปเลย มันเป็นเรื่องแปลกนะครับ ธรรมะเวลามันจะหลุดเนี่ยมันไม่เลือกสถานที่ เพราะฉะนั้นธรรมะผมถึงบอกว่าเกี่ยวกับปัญญาครับ ตราบใดที่คุณยังคิดอยู่ ไม่มีทางครับ คุณไปฟังคุณไปปฏิบัติมาเนี่ยคุณก็ได้แต่สัญญาความจำได้หมายรู้ ฝันลมๆแรงๆครับแล้วก็มาละสุขละทุกข์ถูกไหม เห็นไหม มาละเพื่ออะไร อ่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วขันธ์ห้าถูกไหมครับ เพียงคุณไม่มีผู้มาสอน ถูกไหมเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกวันเนี้ย มันก็ยังสอนกันหลงหลงผิดผิดอยู่ สำนักต่างๆมันสอนให้เราไปจำครับมันสอนให้เราไปพิจารณาไปปรุงแต่งทั้งที่มันเอาความคิดไปทำทั้งนั้นเลยที่ผมบอกไงก็คือคุณคิดทั้งนั้นอ่ะคุณจะไปทำอะไรคุณคิดถูกไหม คุณคิดทั้งหมด พอคุณคิดแล้วคุณก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกคุณเฮ้ย ไป เดินจงกรมไปนั่งสมาธิ เขาสอนคุณทำอย่างนี้นะ เดินอย่างนี้เดินจงกรมนะ แล้วเขาสอนบอกคุณ พุทโธ แล้วก็เคลื่อนไหวกายเนี่ยสติคุณมาอยู่ตรงนี้สติคุณไม่ได้อยู่กับตัวเนี่ยเขาสอนคุณแบบนี้ แล้วคุณก็ดีใจ พอเห็นความรู้สึกก็ดีใจ รู้สุขรู้ทุกข์เห็นตัวเองทุกข์เห็นตัวเองสุขก็ดีใจ นั่นแหละครับ หลงกันนะฮะสอนกันผิดๆมันรู้อยู่แล้วนึกออกไหม คุณจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรฮะ คุณต้องฟัง ฟังเท่านั้นเอง สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าสอนให้ฟังฟังท่านวางใจให้หมดแล้วฟัง ฟังไม่ใช่ต้องไปคิด ถ้าคิดแล้วมันหลงผมจะบอกฟังเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่แล้วมันมักไปคิดตามไปตามคำคิดตามคำพูดของพระพุทธเจ้าไง นึกออกไหม ไปคิดตามคำพูดของคนโน้นคนนี้ที่เชื่อว่าเป็นพระอรหันต์น่ะเป็นผู้รู้แหละ มันก็หลงสิครับ คุณยังไม่เข้าใจเรื่องธรรมะและพระพวกนั้นน่ะหรือพวกสำนักนั้นสำนักนี้มันยังไม่เข้าใจธรรมะผมจะบอกมันสอนให้เรายึดติด ยึดศีลยึดการปฏิบัติ นึกออกไหม ยึดสถานที่ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ บอกเราอย่างนี้ใช่ไหม มันโง่ไง อันนั้นคือคนโง่มาสอนกันไง บอกเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วให้เราไปทำตาม ถูกไหม มันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คุณลองสังเกตดูดิถ้ามันไม่บอกให้เราไปทำบุญสร้างกุศลสร้าง พระประธานสร้างอันนู้นอันนี้เกี่ยวกับบุญน่ะ มันก็สอนให้เราไปปฏิบัติถูกไหมเพราะมันยังโง่อยู่ ผมไม่เคยสอนให้ใครปฏิบัตินะครับผมแค่ให้ มีสติอยู่กับตัว เวลาผมชี้เวลาผมสอนเนี่ยผมสอนให้จบเนี่ยผมชี้เข้าไปในดวงตัวปัญญาเลยให้คุณเห็นสภาวะภายในตัวคุณคุณถึงจะเข้าใจได้ ไม่งั้นมันเข้าใจไม่ได้ครับ เพราะ คุณเอาขันธ์ห้าไปทำที่เขาสอนคุณคุณจะเอาไปทำทำไมขันธ์ห้ามันเป็นของมันอย่างนั้นนึกออกไหมครับ นิพพานมันก็เป็นของมันอย่างนั้น เพียงแต่เราไม่รู้ เราไปหลงปรุงแต่ง ตามมันเราไม่เข้าใจมัน มันมีอุปทานอยู่ นึกออกไหม ผมนึกบอกว่ามันเลยปฏิบัติด้วยความยึดมั่นถือมั่น ธรรมะมันไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องปฏิบัติอะไรมันแค่เข้าใจ ภายในตัวเองนี่มันจบกิจ ผมนึกบอกว่ามาเรียนกับผมเนี่ยใครอยากพ้นเกิดพ้นตายในชาติต่อไปน่ะ คุณไม่ต้องใช้เวลานานผมบอกเลย ถ้าคุณยัง ลังเลสงสัยอยู่ผมบอกเลยนะ อีกนานครับแล้วตายเปล่าเสียเวลา ผมจะบอกให้ โอกาสมีครั้งเดียวครับ ชีวิตนี้มีครั้งเดียวพระพุทธเจ้ามาจุติครั้งเดียวแล้วก็ ปรินิพพานนึกออกไหมโอกาสที่คุณจะเจออีก ยากเพราะจะเหลือแต่สาวกที่มันยังเข้าไม่ถึงแก่นแล้วมันก็จะสอนให้คุณปฏิบัติ สอนให้คุณ ทุกข์ แท้จริงธรรมะเนี่ยมันเห็นทุกข์ภายใน มันไม่ต้องไปหยิบอะไรมาหรอกมันแค่เห็นแค่เข้าใจข้างในตัวเองเท่านั้นเอง นั่นแหละ มันมักจะ ไปปรุงแต่งมาสอนกันไอ้คนโง่สอนคนโง่ นึกออกไหมครับนั่นแหละมันจึงไปหลงบุญหลงบาปไง ไอ้วัดธรรมกายน่ะเลิกบ้างผมจะบอก ผมเอ่ยชื่อเลยวันเนี้ย ไอ้พวกนั้นน่ะมันยังหลงอยู่ไอ้ต่างประเทศน่ะหลงกันเยอะแยะหลงบุญ แล้วบอกว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามันจะคำสอนอะไรวะพระพุทธเจ้าสอนให้ออกจากทุกข์ออกจากบุญจากบาป แล้วพวกมึงไปแทะวิ่งตามบุญอยู่แล้วมึงจะไปได้อะไรเพราะมึงโง่ไงมึงถูกโดนเขาหลอก แล้วมึงก็ไปทำบุญเยอะๆพระพวกนั้นมันก็เลยสบาย ถูกไหม มันไปด้วยกันนะมันเป็นกรรมไปด้วยกัน มันสอนกันยังไงมันก็ไปด้วยกันนั่นแหละ มันไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ไง มันแค่เอาบุญมาหว่านล้อม ก็คนโง่สอนคนโง่ผมถึงจะบอกอ่ะน้องสาวผมนี่ยังแงกอยู่เลย น้องสาวผมอยู่นอร์เวย์เนี่ยติดแงกอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ธรรมกายน่ะมันติด ผมต้องพูดหน่อยไอ้ลัทธิเนี่ยมันกำลังเมืองไทยมันถูกไอ้นี่แล้ว เพราะว่าทำไม่แท้ทำปลอมๆมันจะถูกทำลายล้างได้ผมจะบอกเลยวันหนึ่งมันต้องเสื่อมไปไอ้ทำปลอมๆอ่ะ ทำสมมุติทำอุปโลก ทำมันต้องเหนือสมมุติเหนือความคิดเหนือทุกสิ่งทุกอย่างว่างธรรมะแท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรมันว่าง มันอิสระ มันไม่ต้องคิดมันรู้มันเห็น ถ้ายังต้องคิดอยู่เนี่ย มันหลง นะงงไหมผมบอกว่ามันไม่ต้องคิดแต่มันรู้ นะมันสงบ มันไม่มีเราเมื่อมันคิดมันจึงมีเรา ผมบอกใบ้ไปเรื่อยใครมีปัญญาดีหลุดพ้นก็หลุดไปใครหลุดไม่ได้ก็มาหาผมเดี๋ยวผมจะสอน อย่าเสียดายตังค์แค่มาเกื้อหนุนกันเสียดายก็ต้องรอไปอีก10 ชาติ20 ชาติ100 ชาติก็ว่ากันไป ให้เขาหลอกไปทำบุญอยู่นั่นแหละให้เขาหลอกไปเดินจงกรมอยู่นั่นแหละ ชอบแบบไหนก็ว่ากันไปผมเอาเฉพาะคนที่แบบฟังผมแล้วปิ้งขึ้นมาเนี่ยเข้ามาหาผมจบ เมื่อเช้านี่ก็จบไป2ผมจะบอก เมื่อเช้านี่จบไป1ช่วงเย็นจบไป1เป็น2เมื่อวาน แล้วก็เมื่อเช้ามาแฟนผมนี่แหละคุยกันแล้วจบโดยบังเอิญ แม่บ้านผมนี่แหละ เห็นไหมมันเลือกที่ไหนล่ะหลุดพ้นเนี่ยหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏมันเลือกด้วยหรือว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายต้องมีครอบครัวหรือมีอะไรมันเกี่ยวกับภายในมันเกี่ยวกับปัญญา คุณน่ะยังเข้าใจว่าอันนี้กิเลสอันนั้นกิเลสเพราะคุณยังคิดอยู่ไงคุณยังหลงความคิดของคุณอยู่ ถูกไหม พระพุทธเจ้าตามมาตั้งนานแล้วไอ้ผู้สร้างเรือนเนี่ย พอพระองค์เข้าใจพระองค์ก็จบไงหมดการแสวงหาไงเพราะตอนยังไม่เข้าใจมันคิดที่จะแสวงหามันคิดมันหลงความคิด เห็นไหม นี่คือสัมมาทิฏฐิผมจะบอก ถ้าคุณไม่หลุดออกจากความคิดนะไม่มีทาง คนเรามันใช้ความคิดอยู่ตลอด นึกไหมพอคิดแล้วก็รู้คิดแล้วก็รู้ทำตามทุกอย่างอ่ะไม่ทำก็ไม่ได้ไง เพราะมันมีกรรมอยู่มันต้องทำไง <laughs> ผมจะบอกว่าเพราะฉะนั้น สมมุติกับวิมุตติมันคนละเรื่องไงฮะ คุณหลงแสงสีกันเฉยๆคุณไปหลงยึดติดผ้าเหลือง คุณไปหลงยึดติดยุ่นยึดติดนี่ในรูปแบบคุณเลยเข้าไม่ถึงหลักธรรมผมบอกคุณต้องวาง แล้วฟัง ไอ้ธรรมะกะโหลกกะลาเก่าๆเนี่ยทิ้งไปให้หมดเถอะไอ้สอนทำบุญทำบาปสร้างบารมีถือศีล ไอ้โสดาสกินาอนาคาเนี่ยมันมีแต่ความอยากทั้งนั้นแหละไอ้สังโยชน์10สังโยชน์5อะไรน่ะ ผมจะบอกมันมีแต่ความอยาก ไปศึกษาแล้วก็รู้พอมาปฏิบัติแล้วก็ไปวิเคราะห์ตามปรุงแต่งไปทั้งหมด ถูกไหม เห็นไหม ธรรมะดิจิตอลผมสอนลูกศิษย์ผมเนี่ย ไม่ต้องมา ใครใกล้ก็มา ใครไม่ใกล้ก็โทรคอวิดีโอนี่สอนกันตรงๆอย่างนี้เลยจบกิจตรงนี้เลย เอาให้เห็นความจริงเห็นความจริงของตัวเองอ่ะจนบอกว่าโอ้โห มันแค่นี้เองธรรมะแล้วไอ้ที่ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยที่ไปปฏิบัตินะตอนนั้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะเขาจะย้อนกลับไปเลย เขาจะโอ้โหหลงมาทั้งชีวิต แท้จริงทำไมมันไม่เคยมีใครมาถ่ายทอดมาสอนแบบนี้อาจารย์ ก็มันโง่ไงผมถึงบอกว่าคนพวกนั้นมันโง่อยู่มันยังไม่เข้าใจแก่นคำสอนมันก็ต้องสอนตามความคิดไง สอนตามการปรุงแต่งไงกิเลสไงสอนให้ดับให้ละกิเลสไง ไปปรุงกิเลสขึ้นมากอไก่สระอิสระเอลอลิงสอเสือ เป็นสมมุติขึ้นมาแล้วใช่ไหมเอาภาษาไปใส่มัน แล้วก็ไปยึดถือเอาตัวนั้นน่ะ ตอนแรกไม่มีอะไรเลยตอนไม่คิดก็ไม่มีกิเลสไม่มีหาอะไรเลย แม่งคิดขึ้นมาแล้วก็หลงเอง สร้างเองดับเอง คิดขึ้นมาเองนะแล้วก็จะไปดับเองเห็นมันโง่ไหม <laughs> ใบ้ไปเรื่อยอ่ะผมใบ้ไปเรื่อยใครมีปัญญาทันก็จบกิจไงใครไม่ทันก็มา เดี๋ยวจะชี้ให้ นึกออกไหม แล้วใครสนใจเข้ามาหาผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่พื้นฐานจากคนโลกโลกเนี่ยไอ้พวกทำบุญมากๆแล้วมันไม่ไปหน้ามาหลังมันก็ยังทุกข์อยู่มาเข้ามาเรียนคอร์สเดี๋ยวจะแนะเห็นความคิดเห็นความรู้สึกตัวว่าทำยังไง ให้ ภาษาธรรมเขาบอกว่าแยกสติออกจากคิดจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลเป็นโสดาบันก่อน นะ ยกจิตขึ้นสู่ ประตูโลกุตระ มันต้องมีคนรู้จริงมาถ่ายทอดมาสอนครับคุณถึงจะไปได้เร็วไม่งั้นคุณก็หลงอยู่นั่นแหละ นึกออกไหม สุดท้ายแล้วคุณก็หลงเข้าไปในวังวนของสังสารวัฏผมสอนให้ออกจากสังสารวัฏให้ออกจากระบบความคิดทั้งหมดเลย พวกนั้นมันสร้าง มันมีอุปทานตัณหาอุปทานมันสร้างตัวตน เวลาคุณไปทำบุญคุณก็สร้างไว้แล้วในสัญญาคุณก็ต้องไปรับแล้วรับบุญคุณทำชั่ว ทำบาปมันก็สร้างในสัญญาคุณก็ไปรับในขณะที่คุณตายเห็นไหมมันมีเท่านั้นแหละครับธรรมะมันไม่มีอะไรมาก แต่เราหลงไปเพราะเขาสอนเราไงพระพุทธเจ้าไม่อยู่ไง ไอ้พวกนั้นมันก็เลยสอนเราไปอย่างนั้นเราก็เชื่อตามเขาเพราะเราเข้าใจเขา เข้าใจว่าเขาเป็นพระอรหันต์ถูกไหมเราเห็นเขาใส่ เอาผ้าเหลืองมาใส่เท่านั้นเองแต่เห็นคนใส่เสื้ออย่างเงี้ย มันบอกว่าพูดจาก็อย่างนี้ เพราะมันยึดสมมุติไง <laughs> ต้องพูดเพราะๆโอ้โยมเอ้ยอาตมานะสุขทุกข์เนี่ยมันชอบแบบนี้ไง ถ้าพูดแบบว่าแม่เย็ด พวกมึงน่ะมันโง่อย่างเงี้ย มันไม่ชอบ อย่างนี้เขากระแทก ให้มันเห็นความ ไม่พอใจแต่ถ้าพูด โยมเอ้ย มันดีใจไงมันไม่รู้ตัวว่าเป็นกิเลสไงมันต้องกระแทกไง เห็นไหม ธรรมะนี่คือสไตล์ของผมครับการสอนชนิดแบบเอาให้มันเกลียดไปเลยไอ้คนโง่ๆคนฉลาดเนี่ย มันได้ฟังแล้วมันก็ ใช่เลย โดนใจเลยอาจารย์ มาคุยกันหน่อยสิเนี่ย มันต้องอย่างนี้ไงธรรมะชนิดเด็ดขาดชนิดหลุดพ้นไม่ต้องมานั่งจมอยู่ปฏิบัติแม่งทั้งปีทั้งชาติถูกไหม เขาไปยันดาวอังคารแล้วทุกวันเนี่ย ไอ้นั่นยังโง่อยู่ดักดานอยู่นั่งสมาธิตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนู่นมันยัง40ปีผ่านไปนะ50ปีผ่านไปมันยังนั่งสมาธิอยู่ปัญญายังไม่มีสักอย่าง ผมจะบอกไอ้พวกนั้นอ่ะผมเกิดมา ผมเพิ่งมาปฏิบัติทีหลังเนี่ยผมต้องมาสอนคนนู้นคนนี้เนี่ยอ่ะ เห็นไหม ก็เพราะมันโง่ไงครับ มันหลงสิ่งเก่าๆอยู่ไงครูบาอาจารย์ตายหาไปแล้วมันก็ตามยึดอยู่นั่นน่ะ ตามศรัทธาอยู่นั่นมันรอไงมันศรัทธาอยู่เพราะเวลามันตายมันจะต้องไปอยู่ด้วยกันคนพวกนี้ ไปเกิดพร้อมกันแล้วก็ไปชดใช้กรรมกัน นั่นแหละครับ ฟังหลายๆคลิปย้อนหลังดูว่าผมสอนเรื่องอะไรผมสอนเรื่องปัญญาไม่ได้สอนให้ปฏิบัติปัญญานั้นไม่ได้ไปคิดให้มันเข้าใจแบบโลกโลก ปัญญานั้นต้องมีสติเป็นมรรคขึ้นมาแยกความคิดกับสติออกจากกัน นะนั่นคือปัญญาในพุทธศาสนาเมื่อแยกสติกับความคิดออกมาออกจากกันได้มันจะเห็นภายในตัวเองมันจะไม่สนใจเรื่องอื่นมันจะวางบุญวางบาปไปโดยอัตโนมัติ มันจะค้นหา โอเคไหม เด็ดขาดไหมพูดไม่ต้องเยอะหรอกพูดภาษาง่ายๆธรรมะ ถ้าใครโอเคก็ ไอ้ใครที่แบบยังวนอยู่ยังเห็นความคิดยังเห็นอะไรแล้วยังไม่เข้าใจไม่หมดสงสัยมา ฟังมาคุย โทรเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณจบเลยผมบอกเลยถ้าไม่จบไม่ใช่อาจารย์วิทย์ ผมจะเอาให้คุณอ้าปากค้างเลยโอ้โหอาจารย์มันแค่นี้เองเหรอเท่านั้นเลยคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห จบจริงๆอาจารย์จบจริงๆ ธรรมะมันไม่มีอะไรจริงๆโอเค งั้นแค่นี้แหละหอมปากหอมคอสาธุครับไหว้หน่อยสวัสดีครับ